ครับผมเดี๋ยวมาดูกัน นะครับว่า ไขควง Impact ไขควงตอกแบบนี้นะฮะ ว่าใช้งานยังไงนะฮะที่ลูกค้าซื้อไปนะครับผม บางคนอาจจะใช้ไม่เป็นนะ มันก็มีตัว L นะครับผม ตัว L นี่ก็คือหมุนทางด้าน ซ้ายนะครับ ส่วนตัว R หมุนทางด้านขวานะฮะ เวลาปรับนะครับผมให้กดแล้วก็หมุนนะฮะ กดแล้วก็หมุน แต่เราบางทีเราสับสนอาจจะหมุนไม่ถูกทางก็ได้ฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวดูมันมีวิธีเช็คนะครับ อย่างผมมีดอกอย่างนี้ใช่ไหมฮะหรือที่แถมไปในกล่องนะครับมันจะเป็นดอกแบบนี้นะฮะ ใส่เข้าไปได้เลย แบบนี้ครับใส่ สำหรับ สกรูที่เป็นหัวแบนนะครับผมแต่ผมจะใส่ดอกตัวนี้ ที่เป็นหัวแฉกนะครับสามารถใส่ได้ครับผม เอาพอใส่อย่างเงี้ยเรายังไม่รู้ว่าอย่างผมหมุนมาทางด้านนี้นะฮะด้านขวามือคันด้าน R นะครับเอาลองกดลงพื้นนะครับ อันนี้เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีสปริงนะฮะสปริงมันจะกดปุ๊บแล้วมันจะทำให้หมุนทางขวานะฮะหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะก็คือทาง R นะครับ ส่วน L เป็นไงบ้าง หมุนกลับมาทาง L นะครับ หมุนทาง L เอากดลงดูครับเพื่อเช็คนะครับผม มันก็จะหมุนทางซ้ายนะครับก็คือคลายน็อตทั่วไปนะฮะ ครับผม อาจจะใช้แบบไหนนะผมจะมีตัวอย่างให้2อย่าง อย่างเครื่องพวกสว่านไร้สายพวกนี้มันจะมีน็อต หรือสกรูเกลียวซ้ายอยู่ด้านในผมจะเอาเกลียวซ้ายออกเพราะว่าตัวนี้ มันจะมีล็อกไทอยู่มันค่อนข้างแน่นนะครับจะใช้ไขควงบิดเนี่ยไม่ออกแน่นอนนะ ต้องใช้เป็นไขควงตอกนะฮะ Impact ตัวนี้นะครับ ผมก็ใส่ดอก มันจะเป็นสกรูปากแบนนะฮะผมใส่ดอกปากแบนนะฮะ ผมก็ ปรับ ต้องปรับก่อนตอนนี้มันหมุนทางด้านซ้ายนะฮะไม่ได้เพราะว่าสกรูตัวนี้มันเป็นเกลียวขวานะฮะต้องหมุนกลับ หมุนกลับให้มันหมุนทางด้านขวาก่อน โอเคเราเช็คได้ตัวนี้เป็นด้านขวานะฮะ เราก็ใส่เข้าไปเลยฮะแล้วเราก็จับไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ตีเลยครับ มันค่อนข้างแน่นนะครับตัวนี้ถ้าใช้ไขควงปกติหมุนไม่ออกนะฮะ โอเคนะครับสกรูเกลียวซ้ายมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับผมอันนี้คือเกลียวซ้ายเราเทสเกลียวซ้ายไปแล้ว การออกทางขวาบ้าง แบบปั๊มน้ำพวกเนี้ยมันจะเป็นน็อตพวกนี้ใช่ไหมฮะ เป็นน็อต ต้องใช้ลูกบล็อก เป็นสนิมอย่างนี้นะฮะมันจะออกยากแน่นอน ถ้าเราใช้ประแจขันไม่ออกเนี่ย เราก็จะใช้เป็นลูกบล็อกแทนนะฮะชุดนี้เราถอดออกได้นะครับผม แล้วก็เราก็ใส่ลูกบล็อกแล้วหัวไดนี้ตัวนี้จะเป็น1/2นะฮะ หรือ4หุ่นนะครับผมตัวนี้ เราก็เลือกลูกบล็อกไซส์ เดียวกับน็อตนะฮะ ตัวนี้จะเป็น M14 นะฮะหรือของคุณลูกค้ามีไซส์ไหนก็สามารถใส่ได้ทุกไซส์นะครับ ที่เป็นได 1/4นะครับผม อย่างนี้ เราต้องปรับก่อน ตอนนี้ต้องหมุนออกทางด้านซ้ายนะครับผมต้องปรับมา L นะฮะ เช็คดูนะฮะกดลงดูหมุนออกทางด้านซ้ายนะครับ เราก็ตีเลยฮะ ต้องวางให้ถนัดนะครับผม ตัวนี้มันก็จะมีสปริงช่วยครับผม ทำให้น็อตออกง่ายขึ้นนะครับ ครับผมสำหรับการแนะนำ Impact ไขควงกระแทกตัวนี้ก็ จบเท่านี้ครับขอบคุณครับ